548 บาทก็สามารถที่จะซื้อเครื่องหนีบผมขนาดพกพาแบบนี้ได้แล้ว ที่ประเทศไทยเนี่ยจะอยู่ที่ 7-8,000 บาท ซื้อที่เอเดออนจะได้ราคาเพียงแค่ 2,750 บาท
โอ้โหถูกมาก
โคตรถูกวิเวียนเวทวูดที่นี่ถูกมากถูกแบบกิ๊กไม่เคยเห็นถูกขนาดนี้มาก่อน
จริงๆ
อันนี้น่ารักมากทุกคน อันนี้ก็ลำโพงเก๋เนาะของเยอะราคาถูก refund ได้มีคูปองส่วนลด
どうもどうも
どうもどうもมาพบกับเราสองคนอีกแล้วในช่องกินอยู่ดีนั่นเองนะคะ
金融ではいはい
วันนี้นะคะกิ๊กกับเมจิมาอยู่กันที่เกียวโต
はいよ
แต่ว่าที่เกียวโตไม่ใช่แค่มีสถานที่เที่ยวเยอะอย่างเดียว
京都のね。
แต่ว่าที่ช็อปที่ดีๆก็มี แล้ววันนี้นะคะกิ๊กกับเมจิเราจะพาทุกคนมาช็อปของใช้ญี่ปุ่นเด็ดๆ
ね
ที่สามารถซื้อกลับไทยได้ และที่สำคัญจะพาดูทุกมุมอัปเดตของใหม่ รวมถึงราคาคุ้ม
โอ้คุ้มมาก
ถูกกว่าประเทศไทยจริง ๆ หรือเปล่า วันนี้จะพาเข้ามาดูในตึกนี้เลย
はいよ
ห้างที่มีชื่อว่า
エディオン
เอดิออนนั่นเองนะคะ เรียกว่าเป็นห้างของใช้ไฟฟ้าชื่อดังในเกียวโตถ้าพร้อมแล้ว ไปดูในตึกกันเลยดีกว่า
行きましょう。
ตอนนี้เราพาทุกคนเข้ามาด้านในเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนดูทุกซอกทุกมุมกันเลยทีเดียว เริ่มจากโซน beauty กันก่อน หลายๆ คนจะถามว่ามาญี่ปุ่นเนี่ยเรื่อง
ね
beauty อยู่แล้ว
จบแน่นอน
พวก skincare ต่างๆนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยพอ beauty เนี่ยต้องยกให้กับแบรนด์ยามัน เพราะว่าดังมากเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นที่แบบ
ね
ฮิตมากนั่นเองนะคะ แล้วก็ที่สำคัญบ้านกิ๊ก ก็ใช้กันด้วย
ใจอยู่จริงๆ
กิ๊กกับมิจิใช้กันอยู่จริงๆนั่นเองนะคะ แต่ว่าแนะนำก่อนที่จะไปดูสินค้า เราจะต้องสังเกตป้ายนี่เห็นปะจะเขียนว่า 100 ถึง 140 โวลต์นั่นเองนะคะ แบบนี้นั่นหมายความว่าซื้อไปแล้วก็ใช้ที่ประเทศไทยได้ แต่ว่าถ้าเขียนว่า 100 โวลต์ only เนี่ยนั่นหมายความว่ายังไม่ต้องซื้อ เพราะว่าจะต้องใช้ที่ญี่ปุ่น หรือว่าถ้าซื้อไปก็จะต้องแปลงไฟนั่นเองนะคะ แต่กิ๊กสำรวจดูแล้ว แกเยอะมากที่สามารถใช้ที่ประเทศไทยได้ดูนี่
ねโลโก้เข้าใจง่ายนะ
อย่างอันนี้จ้ะ อันนี้แบบว่าโซนหน้าต่างๆ อุปกรณ์ต่างๆ เอาจริงๆ สามารถที่จะซื้อไปใช้กับที่ประเทศไทยได้นะคะ แล้วก็ไปใช้ที่บ้านอะไรเงี้ย พวกรุ่นพวกนี้ดีมาก แต่ว่าจะมีทั้งเกี่ยวกับผิวหน้า เกี่ยวกับผมอะไรต่างๆด้วย แต่ตอนนี้มีรุ่นใหม่ออกมาที่อยากที่จะแนะนำและราคาดีมาก ก็คือรุ่นนี้นี่ทุกคน จริงๆมันจะมี2รุ่น จะมีรุ่นสีเงินกับรุ่นสีดำ สีเงินจะถูกกว่า แต่ด้วยความเราไปถามมาแล้วว่ากำลังอะไรเงี้ย สีดำก็จะแน่นกว่า แล้วเอาเข้มข้นไปเลย และใช้ง่ายมาก รุ่นนี้เนี่ยใช้ได้2อย่างก็คือใช้ได้ทั้งกับหน้าและกับตัว อย่างนี้แค่หน้าไปเฉยๆ
โอ้โหสุดยอด
สามารถแบบไปกระตุ้นผิวนั่นเองนะคะ แล้วก็แบบว่าช่วยเรื่องยกกระชับ รุ่นนี้เธอแนะนำมากๆ และที่สำคัญราคาหมื่นต้นๆ ก็ซื้อได้แล้ว แต่ว่าที่นี่เนี่ย
สุดยอด
tax refund ได้ด้วย และก็มีคูปองส่วนลด เดี๋ยวค่อยมาบอกไปดูอย่างอื่นกันต่อ ของเยอะมาก
เยอะมากจริงๆ โอ้โห
สุดยอด เมื่อกี้ที่เป็นเครื่องแบบว่าแนบหน้าเฉยๆ
สุดยอด
อันนี้แบบไม่ไหวจ้าขี้เกียจแล้วจ้าใส่ข้อไปเลยล็อกไปเลยแล้วก็ให้ทำนี่เครื่องกระชับหน้าแบบใส่แบบนี้เลยนะคะ ที่สำคัญพวกคุณดูซื้อกลับไปใช้ที่ไทยได้ด้วย
โอ้ สุดยอดดีมาก
วิราคาดีมาก 37,180 เยน แต่ถ้า refund แล้วเหลือ 33,800 เยน เป็นเงินไทยเพียงแค่
โอ้โหสุดยอด
7,400 7,400 นี่คือยังไปทำหน้าไม่ได้เลยเนาะสุดยอด น่าสนใจมาก น่าสนใจมาก ไปดูกันต่อ มาเข้าสู่ยังไม่หมด <laughs> เยอะมาก
<laughs> ยังไม่หมด
โซนขน ใครมีขนแขนขนขาขนที่หน้าขนอะไรเยอะนะจ๊ะ ดูนี่คืออุปกรณ์กำจัดขนทั้งหมดนั่นเองนะคะ
เยอะมาก
แต่ว่าจะมีรุ่นที่นี่เลย สามารถซื้อกลับไปใช้ที่ประเทศไทยได้ด้วยคือเสียบปลั๊กแล้วก็ใช้บ้านเราได้เลย
โอ้โหสุดยอด
และที่สำคัญนี่รุ่นนี้ทุกคนเห็นปะจะใช้กับขนจักแร้ก็ได้ ขนแขนก็ได้ นี่ แล้วก็ใช้ขนตัวขนอะไรได้หมดเลย ถือว่าสะดวกมาก เนี่ยเราสามารถที่จะใช้ยิงซื้อไปใช้กลับไปใช้ที่บ้านได้ และดูราคาตีเป็นเงินไทยตอนนี้ถูกมาก 36,182 เยน เป็นเงินไทยก็ 7,900 บาท
โอ้โหสุดยอดถูกมาก
สุดยอดเครื่องกำจัดขนนะคะ 7,900 ก็สามารถที่จะซื้อได้ แล้วมันแบรนด์ดีด้วย โอ้โห เป็นไง ไป ดูอย่างต่อไปกันว่า น่าสนใจ ทุกคนดูอันนี้นี่
โอ้โห
เป็นเหมือนแว่นน่ะ
สุดยอด
โอ้ยสุดยอด แบบว่าทำให้ตาแบบรีแลกซ์พักผ่อนอย่างเงี้ย โอ้โห ล้ำมาก <laughs> แต่ว่ายังไม่หมดนี่ค่ะ อันนี้คือสุดล้ำ
สุดยอด
อันนี้คือจมูก
ねไม่เคยเห็น
เอาไว้ทำอะไร
ฉันบอกน่าจะสูงขึ้นนะ
ญี่ปุ่นจะมีอุปกรณ์อะไรแบบเยอะมาก และอันนี้นะคะ เกี่ยวกับหูทำให้ผ่อนคลายเห็นปะทำให้หูอุ่น ทีแรกกิ๊กนึกว่าหูฟัง ไม่ใช่นะจ๊ะ หูไดเยอะมาก มีแบบตั้งแต่อันเล็กนี่ ดีไซน์สวยมากนะคะ อันเล็กแบบนี้ก็มี
ね
แล้วก็ไปจนถึงอันใหญ่ เนี่ย รุ่นนี้ฮอตมากทุกคน นี่ อันนี้คือ Panasonic รุ่นนี้เลย บอกเลยว่ารุ่นนี้เนี่ย ให้ผมแห้งเร็ว แล้วก็ป้องกันไม่ให้ผมเสียด้วย เป็นรุ่นที่เห็นว่าเหมือนจะใหญ่ไงแต่เบามาก
โอ้สุดยอด
และเป็นรุ่นที่นิยมมาก แต่เข้าใจว่าทำไมคนไทยถึงนิยมมาซื้อ เพราะว่าซื้อแล้วเอากลับไปใช้ไทยได้ด้วย แล้วก็เป็นรุ่นที่แบบดีมากของ
ね
Panasonic นั่นเองนะคะ ดูนี่ นี่ใช้ไทยได้จริงๆโคตรดีที่นี่ก็มีขายนะคะ ยังไม่จบโซน beauty เยอะมาก นี่เลยค่ะอีกหนึ่งแบรนด์ดังรีฟานั่นเองนะคะรีฟาเนี่ยจะเกี่ยวกับพวก beauty แล้วเกี่ยวกับพวกเครื่องอาบน้ำผมอะไรต่างๆนะคะ
แล้วก็
แล้วก็ที่ดังๆก็คือเครื่องนวดลูกกิ้ง
นี่
ที่เราจะรู้จักกันดีและนี่เลย ไดร์เป่าผมของลีฟาอันนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเขียนไว้เลยว่า
ね。
new และที่สำคัญใช้ที่ประเทศไทยได้อีกแล้ว
สุดยอด
แล้วดูดีไซน์สวยมากเห็นปะ
ねหรูหรานะ
หรูหราแบบนี้นะคะแล้วคุณภาพดีมากรีฟารุ่นนี้คือบอกได้เลยว่าใครที่แบบว่าสระผมเป่าแล้วผมแห้งเสียชี้ฟูมาเจอรุ่นนี้ดีตอบโจทย์แล้วดูหรูหราขนาดนี้แค่วางไว้ มีเพื่อนมาบ้านอาบน้ำไฮโซ แต่ยังไม่หมดเมื่อกี้เราสระผมไดร์ผมเป็นที่เรียบร้อยไดร์ผมเสร็จนี่ค่ะคุณผู้หญิงผมยาวก็ต้องม้วนผมสั้นก็ต้องหนีบแต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ใช่เฉพาะผู้หญิงเพราะผู้ชายก็มีความเป็นแฟชั่นดูแลผมนะคะหนีบผมเช่นเดียวกันแต่ว่านี่อยากนำเสนอมากน่ารักปะ
นี่ น่ารักนะ
ดูขนาดซะก่อนนี่
เด็กมาก
สูงกว่ามือนิดนึงหน้ายิ่งใหญ่กว่าอีกอันนี้คือเครื่องหนีบผมนั่นเองนะคะ
โอ้โห
นี่จ้าเปิดปุ๊บ เห็นปะ
สุดยอด
สามารถใช้งานได้เลยง่ายมากเป็นแบบพกพานั่นเองนะคะเล็กขนาดที่ว่านี่กระเป๋ากิ๊ก ใบแค่นี้ ใส่ได้ พกพาไปนู่นไปนี่พอตกกลางวันก็สามารถที่จะเอาออกมาใช้ได้นะคะแล้วที่สำคัญ นี่เขาเขียนไว้เลยทุกคนตอนกลางวันอะไม่ต้องไปหาปลั๊กอะไรให้เสียเวลาถ้าเรามี power bank ใช่ไหมเราก็สามารถที่จะเสียบสาย USB แล้วก็ชาร์จแล้วก็สามารถที่จะมาใช้ได้เลย
โอ้โหสุดยอด
สะดวกสบายมากๆในรุ่นนี้ก็เช่นกัน
เนี่ย
นี่
เด็กมาก
เล็กมากอะอันจิ๋วแค่เนี้ย ไม่น่าเชื่อว่าสามารถทำให้เราสวยได้นะคะซื้อได้เอาไปใช้ที่ไทยได้ราคาน่ารักมาก
เนี่ยถูกมาก
อันนี้ราคาเพียงแค่548 บาท
โอ้โหสุดยอด
548 บาทก็สามารถที่จะซื้อเครื่องหนีบผมขนาดพกพาแบบนี้ได้แล้วซื้อจากญี่ปุ่นใช้กับที่ไทยได้ด้วย500 กว่าบาทก็ซื้อได้แล้วจ้า
ว้าว
แต่นอกจาก beauty แล้วนะคะมีอีกโซนที่เรียกว่า
โอ้โห
คนไทยนิยมมากๆถึงก็ขึ้น research เลยว่าคนไทยมาญี่ปุ่นซื้อกลับเป็นอันดับต้นๆนั่นก็คือ
เนี่ยเหี่ยวจริงๆ
หม้อหุงข้าวนั่นเอง
เนี่ย
แต่ว่าเข้าใจเพราะหม้อหุงข้าวญี่ปุ่นทุกคนพิเศษมากไม่เหมือนที่อื่นและที่สำคัญเนี่ยหม้อหุงข้าวดีก็สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยได้ข้าวที่อร่อยบางทีเราได้แบบเหมือนกินในร้านอาหารดีๆเลยกิ๊กการันตีได้เพราะว่ากิ๊กก็ใช้อยู่นั่นเองนะคะ
เนี่ย ดีมากจริงๆ นี่
โซนนี้ทั้งหมดที่ทุกคนได้เห็นนะคะสามารถที่จะซื้อกลับไทยได้ทั้งหมดเลย
สุดยอดนะ
แต่ว่าถ้าจะให้แนะนำนี่คือรุ่นนี้โซจิลูชินั่นเองนะคะคือแบรนด์นี้เลยซึ่ง2รุ่นนี้เหมือนกันแต่นี้เป็นไซส์ใหญ่ และนี่เป็นไซส์เล็ก แต่ว่าทุกคนนอกจากหม้อหุงข้าวจะดีแล้วมาดูราคาปกติอะรุ่นนี้จะอยู่ประมาณ 30,000 ต้นๆ 30,000 บาทต้นๆนะแต่ว่าเราเป็นนักท่องเที่ยวใช่ป่ะเราได้ tax refund 10% ที่นี่นะและที่สำคัญเขายังมีคูปองส่วนลดอีกด้วย
โอ้โห
คูปองส่วนลดลดแล้วเบ็ดเสร็จอ่ะอันนี้จะอยู่ที่ประมาณ 26,000 บาทซึ่งถูกมากเลยแบบว่าเป็นหม้อหุงข้าวอันดับต้นๆที่แบบว่าดีมากคุณภาพดีและเชื่อไหมกิ๊กเคยซื้อไปไว้ที่บ้านกิ๊กแล้วแบบทุกคนก็คือติดใจเฮ้ยข้าวมันคุณภาพออกมาต่างกันได้ขนาดนี้เลยเหรออยากให้ทุกคนมาสัมผัสด้วยตัวเองหม้อหุงข้าวญี่ปุ่นดีเยี่ยมทั้งดีทั้งลดทั้งถูก ต้องซื้อกลับ ทุกคนเลยรุ่นนี้นะคะของฮิตาจินะคะสวยมาก
สวยนะ
แบบได้ความหรูหราแล้วใช้ที่ไทยได้ด้วยนะจ๊ะ
ดูดา
และมีหนึ่งสิ่งนะคะทุกคนที่อยากที่จะแนะนำมากๆคืออย่างอันเนี้ยจะเป็นเครื่องกรองอากาศใช่ปะแต่ถ้าแบบนี้แบบเราจะซื้อกลับทำไมอะในเมื่อมันใหญ่แต่ว่าตอนนี้ที่ไทยอะมี PM 2.5 เยอะใช่ปะและพวกเราเวลาไปไหนก็จะต้องขับรถนี่อันนี้คือเครื่องกรองอากาศในรถนะคะสามารถใช้ในรถของเราได้เลยทุกรุ่นเลยแค่ใส่แบบว่าสายเสียบในรถสามารถเสียบได้เนี่ยแล้วก็กดอันเนี้ยแล้วก็จะกรองอากาศได้แบบสะอาดมากคือกิ๊กก็ใช้ตลอดใช้มาหลายปีแล้วอันนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะแล้วแบบว่าถูกมากคุ้มค่าแก่การลงทุนขนาดเล็กน้ำหนักเบาสามารถพกพากลับประเทศไทยได้ง่ายๆแนะนำเวลาเราอยู่ในรถทุกคน
นี่ แนะนำมาก
PM 2.5 มันอยู่กับเราตลอดถูกต้องปะเพราะฉะนั้นอะเครื่องอันเนี้ยโคตรดีแล้วมันไม่ได้แบบ PM 2.5 หรือว่าอะไรอย่างเดียวนะคือตอนที่แบบกิ๊กเคยใช้อะแล้วกิ๊กอะซื้อข้าวผัดกะเพราข้าวเหนียวหมูปิ้งอะมากินในรถพอกินในรถมันจะอบอวลถูกต้องไหมคราวนี้หลังจากนั้นประมาณ10 นาทีกิ๊กก็ไปรับเพื่อนแล้วเพื่อนขึ้นรถมาเพื่อนก็ไม่พูดอะไรเลยกิ๊กก็เลยถามว่าไม่ได้กลิ่นกับกะเพราหรือว่ากลิ่นอาหารเหรอเพื่อนบอกไม่อะไม่ได้กลิ่นอะไรเลยเธอเชื่อไหมว่ากลิ่นหายเกลี้ยงรถฉันกลิ่นสะอาดมากเพราะเนี่ยเครื่องเนี้ยแนะนำมากและที่นี่มีขายนั่นเองนะคะ
แนะนำจริงๆ
มาเข้าสู่โซนหูฟังกันบ้างนะคะ
ยะฮง
มีรุ่นหนึ่งที่แบบว่าที่ไทยนิยมมากและที่ญี่ปุ่นก็มีแต่รุ่นนี้ยังไงก็จะต้องมาซื้อที่นี่ที่ EDION นั่นเองนะคะเพราะว่า EDION เนี่ยนอกจาก tax refund แล้วยังมีส่วนลดเดี๋ยวจะประเมินราคาให้ดูเลยจ้ะรุ่นนี้ของ
โอ้โห
JBL ทุกคนที่ประเทศไทยเนี่ยจะอยู่ที่ 7-8,000 บาท
โอ้โห
แต่ที่ญี่ปุ่นนี่เรา tax refund แล้ว 13,500 เยนและยังมีส่วนลดเพิ่มอีกนะคะที่ EDION นะคะตีเป็นเงินไทยซื้อที่ EDION จะได้ราคาเพียงแค่
โอ้โหถูกมาก
2,750 บาท โอ้โห
โคตรถูกนะ
ถูกมาก
ถูกมาก
คือมาซื้อที่ญี่ปุ่นเนี่ยได้หลายอันเลยเพราะฉะนั้นแนะนำมากมาที่
โอ้โห
EDION เนี่ยโคตรคุ้มนะคะใครอยากที่จะได้อยู่ไทย 7-8,000 น่ะโอ้โหเหลือ 2,700
โอ้โห สุดยอด
โคตรคุ้ม สายแมวต้องถูกใจอันนี้คือหูฟังนะจ๊ะ
โอ้โหน่ารักมาก
ความญี่ปุ่นเนาะน่ารักเกินโอ้โหทุกคนดู
โอ้โหเยอะมาก
คือถ้าจะให้กิ๊กถ่ายสินค้าทุกอย่างนะเอาจริงๆวันนี้ก็ถ่ายไม่หมดอยากให้มาดูเองนะคะไม่ว่าจะเป็นหูฟังหรือเครื่องอะไรก็แล้วแต่เรียกว่ามีทุกแบบทุกรุ่นและส่วนลดอะ
นี่ จริง
ที่นี่เลยห้าง EDION นะคะเยอะมากเยอะมากเลยนะมิจิ
เยอะมากจริงๆเนี่ยความมากด้วย
มีเกือบเกือบทุกอย่างมาเลยไปเดี๋ยวพาไปดูโซนต่อไปบ้างดีกว่า
โอ้โห ยัง
ทุกคนนี่เป็นโซนลำโพงนะคะแบบดีไซน์สวยมากอันนี้แบบไปวางไว้ที่บ้านก็คือแบบสวยหรูหรา นี่มีสีพาสเทลต่างๆนะคะอันนี้เป็นแบบพกพาน่ารักมากอะเห็นปะ โคตรน่ารักอะ แต่ว่ามีรุ่นแบบนี่เอาญี่ปุ่นเนาะ นี่ลำโพง น่ารักไปแปลกมากนี่มีลำโพงจิ๋วอันนี้เป็นลำโพงจิ๋วเล็กมากเล็กเล็กแบบเล็กกว่ามือกี้อีกอะน่ารักอุ้ยอันนี้น่ารักมากทุกคนอันนี้ก็ลำโพงเก๋เนาะวันนี้นึกว่า accessory โหลำโพงญี่ปุ่นมีแบบดีไซน์เก๋ๆเยอะมาก
ね
อันนี้เก๋ไหมคือถ้าไปวางที่บ้านนะมองไม่ออกเลยว่าเป็นลำโพงอะ
เยอะมาก ね
เหมือนเป็นเครื่องประดับแล้วก็มีไฟด้านบนด้วยนะคะ
สุดยอด ไฟ อ่ะมีไฟด้วย
มีไฟด้วยแล้วเป็นลำโพงด้วยเก๋มากอันนี้เป็นของ
โอ้โห
Canon นะคะสุดยอดใครที่กำลังแบบว่าแต่งบ้านอยู่แล้วหาอุปกรณ์ดีๆที่จะเอาไปเป็นเครื่องประดับที่บ้านได้ด้วยที่ญี่ปุ่นเนี่ยพวกลำโพงต่างๆนะคะใครชอบฟังเพลงกิ๊กแนะนำมากๆและนี่เลย
นี่
Marshall นะคะดังมากที่ประเทศไทยคนไทยก็รู้เนาะคุณภาพดีอยู่แล้ว
ไหน
รุ่นนี้เป็นเงินไทยเท่าไหร่เนี่ยมิจิถูกมาก 3,000 กว่าบาท
ประมาณ 3,400
ประมาณ 3,000 กว่าบาท 3,400 นี่มีหลายสีหลายไซส์นะคะแต่ว่าถ้าจะแบบให้ระดับพรีเมียมมีความ luxury มีความ grand หรูหราไฮโซก็จะต้องยกให้นี่เลย Bang & Olufsen นั่นเองนะคะ
ใช่อันนี้สุดยอดมาก
Bang & Olufsen นะคะจะเป็นแบรนด์ของเดนมาร์กซึ่งจะดังมากโดยเฉพาะคุณภาพเสียงที่ดีมากๆและที่สำคัญเรียกว่าเป็น high brand ของลำโพงกันเลยทีเดียว
เนี่ย
ด้วยรูปลักษณ์ดีไซน์ที่ดูสวยหรูนะคะแล้วก็
ดีไซน์เขาสวยมากนะครับ
ดูสวยมากดีไซน์เขาเก๋มากดูอย่างอันเนี้ย
โอ้โห
เธอเชื่อไหมว่าท่าเนี้ยไปวางอยู่ที่บ้านใครแล้วกิ๊กเข้าไปในบ้านนั้นแล้วกิ๊กเห็นกิ๊กก็จะแบบคนนี้เป็นคนที่แบบมีรสนิยมมากเลยนะ
นี่
แน่นอนโอ้โหเรียกว่าเป็น high brand ระดับนี้นะคะสามารถมาเลือกได้ที่นี่ดูสิเยอะแยะมากมายขนาดนี้ต่อไปนะคะนักท่องเที่ยวเราก็ต้องแบบว่ามีพงมีภาพแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขานิยมกันก็จะเป็นกล้องนี่อันนี้จะเป็นกล้องโพลารอยด์น่ารักมาก
นี่ เนี่ยคลาสสิกคลาสสิก
แบบดีไซน์เก๋มากอะเวลาพอถ่ายปุ๊บแล้วก็ภาพก็จะออกมาเลย
ใช่
แล้วก็มาพัดพัดพัดเอาจริงป่ะเด็กรุ่นใหม่อะก็จะเหมือนกับว่าตอนนี้กำลังชอบอะไรแบบย้อนกลับไปเก่าๆนะแต่ว่าเด็กยุคพวกเราอะมันถูกใช้งานมาอยู่แล้วเราจะชินกับการใช้งานเรารู้สึกว่าอย่างรุ่นพวกเราอ่ะรุ่นเก่าอ่ะก็เลยสามารถที่จะคุยกับเด็กรุ่นใหม่รู้เรื่องนะคะ เพราะเรารู้วิธีการใช้นี่ญี่ปุ่นคือมีเยอะแยะมากแล้วส่วนกล้องฟิล์มก็
เนี่ยมีหลายๆแบบนะครับ
มีหลายสีหลายรุ่นนั่นเองนะคะกล้องฟิล์มอ่ะถ้าพูดถึงกล้องฟิล์มยังไงก็ต้องญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นมาซื้อที่ญี่ปุ่นได้เลยมีหลากหลายแบบหลายสีหลายไซส์ให้เลือกเอาจริงๆร้านเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะที่ญี่ปุ่นมีเยอะมากแต่สำหรับกิ๊กอะถ้าใครมา Kyoto ยังไงก็จะต้องร้านนี้ร้าน EDION นั่นเองนะคะของเยอะที่สำคัญของถูกถูกมากนี่ทุกคนแล้วพวกกล้อง compact นะคะขนาดแบบว่าพกพาเห็นปะพวกนี้อยากจะบอกว่าถ่ายรูปสีสวยมากเก๋มาก และทุกคนดูนี่ แบรนด์ Insta 360 นะคะ เยอะมาก
เยอะมากจริงๆ
โอ้โหเรียกว่ามีทุกแบบกันเลยทีเดียวใครอยากที่จะได้นะคะ สามารถที่จะมาซื้อที่ญี่ปุ่นได้ พร้อมกับ refund ได้อีกด้วยสาย activity อย่างเราก็ต้องมีรุ่นนี้ไหมแล้วก็อีกไม่กี่เดือนเดี๋ยวก็ต้องเข้าฤดูหนาวสกีไหมล่ะ
นี่
ไม่มีใครถ่ายให้ถ่ายเองก็ได้นะ ตอนนี้เราลงมากันที่ชั้นหนึ่งนั่นเองนะคะ จริงๆ เวลาเข้ามาก็จะเจอกับชั้นนี้ก่อนเลยแม่แต่ว่าที่
นี่
EDION นะคะ ไม่ได้มีแค่เครื่องใช้ไฟฟ้า แบรนด์เนมก็มีเช่นเดียวกัน อย่างกระเป๋าที่ใช้ได้ทุกวัน
โอ้โห
ไม่ว่าจะไปใช้ชีวิตประจำวันทำงานปาร์ตี้ใช้ได้นี่เลยจ้ะ นี่ Longchamp นั่นเองนะคะ สามารถที่จะใช้ได้นะคะ แล้วที่นี่มีหลายรุ่นหลายแบบหลายไซส์ตั้งแต่ไซส์ใหญ่เป็นเดินทางไซส์มินิไซส์กลางเอาไปทำงานใช้ได้หมดแล้วดูราคา วิชอบมากสีกินอยู่ดีนะ
เนี่ยน่ารักจัง
ดูราคาสักก่อนจ้ะใบนี้3ใบเทา 3,000 ก็ซื้อได้แล้ว
โอ้โหสุดยอด
ถูกมาก แล้วดูสีดำสีฟ้าสีเทาสีน้ำตาลมีทุกสีนั่นเองนะคะ สามารถที่จะมาเลือกได้แล้วก็มีหลากหลายแบรนด์ให้เลือกนะคะ ก็สามารถที่จะมาเลือกดูเองได้แต่ว่า จะมีโซน accessory ตอนนี้กำลัง
อันนี้สุดยอดสุดๆ
ฮอตฮิตมากเดี๋ยวจะพาไปดู โหทุกคน
โอ้โหสุดยอด
ตั้งแต่ทางเข้าเลยอันนี้คือในตู้นะคะ คือแบรนด์นี้เลยค่ะ Vivienne Westwood นั่นเองนะคะ
โอ้โหสุดยอดเนียมมากนะ
ของเยอะ แต่ว่าความพิเศษก็คือที่นี่ถูกมาก
ถูกมากจริงๆ
ถูกแบบกิ๊กไม่เคยเห็นถูกขนาดนี้มาก่อน บอกได้เลย ใครที่แบบไปดูในช็อปดูที่ไหนก็แล้วแต่ มา Kyoto มาเลยค่ะ EDION นะคะ Vivienne Westwood โคตรถูก และมีทุกอย่าง มีทั้งสร้อยคอ มีต่างหูสร้อยข้อมือ โอ้โห เรียกว่า
เยอะมากจริงๆ
มีครบทุกอย่างมีเยอะมาก นี่เรียกว่าเป็นของลับโซนลับ แต่อยู่ตั้งแต่ปากทางเข้าเลยนะ
<laughs> ใน
ของถูกอะเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง สนใจมากอยากซื้อ ทุกคนดูนี่
โอ้โหสุดยอด
สร้อย choker ของ Vivienne Westwood นะคะ
สุดยอด
สวยมากรุ่นนี้แบบนิยมมากเลยนะ
สวยมาก
และที่สำคัญที่ EDION นะคะ ก็มีด้วย เดี๋ยวลองใส่หน่อย เพิ่งเคยเห็นหน้า สวยมาก
โอ้โหสวย
สวยว่ะ นี่ ที่นี่นะคะ นอกจากราคาดีแล้ว ยังได้ refund ได้ด้วย และมีส่วนลดด้วย
โอ้โห
ถือว่าคุ้มมาก อยากให้มาเพราะของเขาเยอะด้วยนี่
คุ้มมากคุ้มมาก
สวยมาก ทุกคนแล้วดูสร้อยนี้น่ารักมาก
โอ้โหน่ารักมาก
อันนี้นี่คือสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยไปเที่ยวไปเดินเล่นไปอะไรสามารถใช้ได้เลยนะคะ
เนะ
ดูนี่
โอ้โห
สวยอะ
สวย
อันนี้นะคะจริงๆแบบมีหลายสีด้วย แล้วก็กิ๊กอะเป็นคนที่ชอบข้อมือ
โอ้อันนี้ก็น่ารัก
อันนี้เป็นข้อมือนะคะ เป็นข้อมือแบบเป็นมุกด้วยนะเห็นไหม
เนะ
สวยมาก
ใส่กับโชกันเมื่อกี้
ใช่ใช่ใช่นี่เลย
เข้ากันมาก
กับ choker นี้นะคะ ใครพาแฟนมาเที่ยว Kyoto นะคะ มาเลยที่ EDION นะคะ มาซื้อวิเวียนเวสต์วูดซื้อเป็นเซตแบบนี้บอกได้เลยว่าคุณผู้หญิงประทับใจดีใจ แล้วก็รักมากทุกคนนั่นเองนะคะ มิจิ พร้อมจ่ายไหม
หอม
<laughs> เป็นยังไงบ้างคะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ที่กิ๊กพาทุกคนเรียกว่าพาบุกพาทัวร์กันทุกซอกทุกมุมเรียกว่าพาดูของกันเยอะมาก
เยอะมากจริงๆ
เพลินกันไหมคะเหมาะมากสำหรับสายช็อปนั่นเองนะคะ ใครมีแผนที่จะมาเที่ยว Kyoto นะคะกิ๊กแนะนำเลย แต่ว่าที่พาดูเนี่ยยังไม่หมดเลยนะใครที่มากับเด็กๆ
เน่
ลูกๆนะคะ มาครอบครัวยังมีโซนของเล่นด้วยเรียกว่ามีลดราคาถูกมากเหมือนกัน
เน่
ถ้าพาไปโซนนั้นจะต้องอยู่อีกครึ่งวันกันเลยทีเดียว เรียกว่าที่นี่นะคะ
<laughs>
ของเยอะของถูกมากๆนะคะ แนะนำเลยใครมีแผนมาเที่ยว Kyoto แนะนำห้างที่มีชื่อว่า EDION นั่นเองนะคะ หาง่ายมากเพราะว่าอยู่ในใจกลางแหล่งช้อปปิ้ง อยู่ในย่านชิโจคาวารามาจินั่นเองนะคะ ห้าง EDION อยู่ตรงสี่แยก ตึกใหญ่มองเห็นง่าย อยากให้ทุกคนมามากๆ เพราะว่าของเยอะราคาถูก refund ได้มีคูปองส่วนลด
โอ้โห
คุ้มขนาดนี้แนะนำขนาดนี้คัดมาให้เป็นที่เรียบร้อยหวังว่าจะมีประโยชน์และมาเที่ยวกันเยอะๆใครหรือว่าใครเคยมาแล้วสามารถเขียนคอมเมนต์มาได้
คุ้มมาก
แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบาย